สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนอยู่กับรายการ DNG นะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Black Hawk Down นะ ทีมซับซิปอะไรของมันก็ไม่รู้ว่า เออ เริ่มหมดเลย เข้าที่ Single Player นะเกมนี้เล่น multi ได้ อ๋อ เล่นด่านที่ผมเคยผ่านอยู่ อืม ด่านไหนว่าลองด่านนี้ดูจำจำด่านจำชื่อด่านไม่ได้ นี่เลือกปืนได้นะ เลือกปืนได้ ปืนที่ผมชอบใช้ก็คือ เออเอ้ย เออ ปืนเนี่ยนะ แล้วก็ใช้ โอ้ยทำไมได้แค่นี้ ไม่ใช่ด่านนี้เลย มันต้องมีอีกเจ้ เออเนี่ย มีด่านอีกเยอะมากมายนะ อืมจอเลย เลือกปืน เฮ้ยทำไมปืนมีแค่นี้ปืนนี้ก็ได้โอเค new mission โอเค yeah รอสักปี๊บสักแป๊บนึงนะ โอ้เร็ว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  โอเค continue
Five one, command. What's your status?
อ๋ อนั้นก็เคยเล่นแต่ ไม่เคยผ่าน
Command, we are proceeding upriver and heading towards the rendezvous point as planned. We are approaching Ixtana with no sign of hostiles in the area. Are we sure this is the correct town?
โอ เค
Affirmative, five one. Ixtana contains one of Paolo's drug facilities. It must be well hidden since